สนับสนุนโดย Go Canada ให้คำปรึกษาด้านศึกษาต่อต่างประเทศ
สำหรับช่วง Go World Class ของ Thailand Corridor สัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับประเทศญี่ปุ่น แม้ว่าประเทศญี่ปุ่นอาจจะเป็นเพียงประเทศที่เป็นพันธมิตรกับอาเซียนนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะน่ารู้ว่าวันนี้วีซ่าเปิดแล้วฟ้าเปิดว่างั้นเถอะนะคะสำหรับคนไทยที่จะเข้าไปประเทศญี่ปุ่นโดยไม่มีวีซ่าแต่จะต้องเตรียมตัวอย่างไร บุคคลผู้หนึ่งค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมคะคุณป๊อปจาปานาน่าชื่อมาประเทศญี่ปุ่นเลยนะอ่ะแล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรกับชื่อนี้เนี่ย
ก็
นามสกุลนี้หรือเปล่าคะ
ชื่อบริษัทอาจจะดูเหมือนศัพท์สวดมนต์นะ <laughs> หลายท่านแซวแต่ก็คือจริงๆก็เป็นความชอบส่วนตัว Japan ก็คือจาปาคำเดียวกัน
เออเออ ค่ะ ค่ะ
นานาคือเลขเจ็ดในภาษาญี่ปุ่น หรือว่าเลข
อ่า
lucky slot machine
อ่า
เอามารวมกันจาปานานาคือไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างมีความเฮงในความโชคดี
อ่าดีจังเลยคนเราจะไปนะจะต้องเตรียมตัวไงเราได้วีซ่าฟรีแล้วเนี่ย
นะครับ อ่าครับผม
จะไปยังไงเตรียมตัวยังไงครับแต่กระเป๋าอะไรเสื้อผ้า
ขั้นแรกเลยนะครับวันนี้เอกสารที่เคยวุ่นวายกับการเตรียมรูปพาสปอร์ตต้องไปยื่นวีซ่านู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ฟ้าเปิดจริงๆ
ตัดไปอืม
ตัดข้ามเลยวันนี้มีความสะดวกสบายเลยนะครับวันนี้เราไปญี่ปุ่น เขาย้ำนะครับอนุญาตให้เราไปท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นได้ภายในสิบห้าวันโดยไม่ต้องทำวีซ่า
อืม
แต่ถ้าท่านใดไปทำธุรกิจก็ยังต้องใช้ประเภท วีซ่าของการทำธุรกิจ business หรือ work permit อะไรต่างๆนั่นคนละประเภทกันไม่ใช่ว่าใครบอกไปญี่ปุ่นได้อันนี้เราคุยในเรื่องของการ travel
ครับ
ท่องเที่ยว
อ่า
แต่ในกรณีเดียวกันถ้าท่านใดคิดว่าวาง planning แล้วเดินทางเกินสิบห้าวันยังต้องใช้การทำวีซ่าอยู่ครับผม
โอเค การเตรียมตัวล่ะคะพอไปแล้วเนี่ยแหมญี่ปุ่นเขาฟรีนะแต่งตัวเป็นไม่ต้องเหมือนประเทศอาหรับก็ได้ใช่ไหมทำยังไงบ้างต้องมีเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผม ครับผม ขั้นแรกเลยเอาจาก จากบ้านเลยดีกว่าในประเทศไทยนะครับขั้นแรกเลยนะครับ
เออ อ่าอ่า มีขั้นตอนงั้นเลยเหรอ
ขั้นตอนเลยนะครับอยากจะให้ทุกท่านเนี่ย
โอ้
เตรียมพาสปอร์ต เอ๊ะคุณป๊อปบอกว่า
ไม่ต้องแล้วนะ
ไม่ต้องวีซ่า
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับเตรียมเอกสารพาสปอร์ตวีซ่าไอความหมายของผมคือ เล่มเนี่ยพาสปอร์ตเราเนี่ยควรจะมีรูปเราที่ถ่ายไว้อะสำรองไว้เผื่อมีอะไรฉุกเฉิน
โอ้ อ่า
เราจะมีรูปสำรองตรงเนี้ยสักสามใบสองใบ
อ่า อ่า
ติดแนบไว้ในนั้น
เออ
จะดีกว่า
ค่ะ
เราจะไม่รู้หรอกครับว่าบางทีอาจจะเกิดการฉุกเฉินใช้รูปสแกนเผื่อเรามีปัญหาอะไรถ้าเราไปถ่ายที่นู่น
อ่า
จะรับรองเลยไม่มีใน airport ของเขา
อืมค่ะโอเค
นะครับ อันดับต่อมานะครับ
อ่า
ถ้าจะ เอ๊ะมั่นใจไหมผมเคยไปโดนมีแบ็คลิสที่นู่นอะไรตรงนั้นน่ะ บางคนเคยไปทำงานแล้วเคยหนีวีซ่าตั้งแต่สมัยก่อนแล้วไม่รู้ว่าตัวเองหมดเขาเรียกว่าพ้นโทษ
หมดเวรหมดกรรมไหมยัง
อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ความเป็นจริงเรื่องราวในการท่องเที่ยวเนี่ย เรา ควรจะเอาตั๋วเครื่องบิน ที่ว่าเราเดินทางวันนี้กับวันนี้แนบเข้าไปใน
ให้ อ่า
เล่มด้วย
โอเค
และอีกอันหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ได้ไปเที่ยวกับบริษัททัวร์นะครับ เราจองโรงแรมทางอินเทอร์เน็ตควรจะปริ้นออกมาเป็นใบเสร็จ voucher เพื่อทางตม.ตรวจเผื่อเขามีสงสัยเช่น เราไปทำหน้าสงสัยเขาเห็นหรือยังไงแต่ถ้าเรามีเอกสารว่าเราเดินทางกลับวันนี้โดยตั๋วอันนี้แน่นอนมีที่พักเท่านี้แหละครับ
อืม อืม
จะเพิ่มความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมคือแล้วไปอย่างบางทีพี่ไปนี่พี่ก็อยากโปโปนะใส่ไซส์เดียวอะไรไปก็อาจจะช่วยทำให้
ครับ
immigration ใจอ่อนไหม immigration ญี่ปุ่นนี่เข้มแข็งยังไงไหม
อันนี้ผมกลัวมากกว่านะฮะกลัวสู้คนที่ญี่ปุ่นไม่ได้
อืม <laughs> ว่าไป
อ่ะความหมายนะครับก็คือว่า อันนี้ขอเรียนตรงๆเลยนะครับถ้าเป็นวัยรุ่นผู้หญิง
อืม อืม
นะครับญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ strict ในเรื่อง กับอดีตที่คนไทยเราเคย หนีไปทำงานในประเทศเขาดังนั้นน้องๆนะครับถึงแม้จะไม่ได้เดินทางไปกับคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าเอาเราคุยกันตรงๆเลยแก๊งสาวๆนะ
อืม อืม
อายุสักสิบแปด ยี่สิบห้าคนเพิ่ง
อืม
มหาลัยปิดเทอมเราไปกันอย่างเงี้ยผมควรว่าควรจะแต่งตัวเสื้อยืดธรรมดาเป็นนักท่องเที่ยวดีกว่า นะครับเพราะว่าถ้าเราผ่านพ้นตมไปแล้วใจเราบริสุทธิ์เราไปท่องเที่ยวอยู่เราไม่ได้มีตรงนั้นนะครับเราค่อยไปใส่ชุดที่มันอิสระ
อืม
จะดีกว่า
อืม
นะครับยังไงตมเนี่ย เขามีหน้าที่เปรียบเสมือนป้อมปราการด่านแรกที่จะพิจารณาเรา บางทีอายทัดตามองตาฉันไม่ชอบเธอซะอย่างนั้นอันนี้เราตอบไม่ได้
อืม อืม อืม
แต่ญี่ปุ่นเขามีมาตรฐานคุณภาพพอที่จะไม่มีคำว่าสุ่ม แต่นอกจากเราทำให้เขาสงสัยจนเกินไป ยังไงครับ
อืม
ดูแลตัวเองดีกว่า
อืมอ่าสมมติเขาไม่อนุญาตเราทำไมคะ
นะครับ ถ้าไม่อนุญาตในความหมายนะครับก็จะมีหลายเหตุผลหนึ่งมีครับ
ทำยังไง มีไหม อืม
มีนะครับเช่น ประวัติเก่า ชื่อนามสกุลเคยซ้ำกัน
โอเค
เพราะบางคนเคยเปลี่ยนชื่อแล้วมันขึ้นแบ็คลิสต์ขึ้นมา
โอเค โอเค
แต่เรายืนยันว่าเราเป็นบุตรของคนนี้มีการรับรองจริง
อืม
โดยที่ป๊อปเคยบอกเราเรามาเที่ยวจริงมีตั๋วจริงนะครับมีคนรองรับโดยเฉพาะท่านที่ไม่ได้ไปกับบริษัททัวร์แล้วมีญาติอยู่ที่ญี่ปุ่นรองรับยิ่งไม่ต้องห่วง
อืม อืม
นะครับแต่คนที่ไปกับบริษัททัวร์เราก็จะมีหัวหน้าทัวร์ดูแลโปรแกรมให้เรียบร้อยก็จะยิ่งดำเนินความสะดวกให้แต่อย่างที่บอกครับสุดท้ายพอเราไปต่อเคาน์เตอร์เขาก็ต้องให้เราเอานิ้วสองอันจิ้มสแกน
อืมอืม
นะฮะ
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็จะมีกล้องให้เราซูมตาที่จะมองหน้าเราตรงกับในพาสปอร์ตเลนหรือเปล่า
ต่อ อ่า เล่นอ่าอ่า
นะครับไม่ใช่ว่าตอนเขาเอาสองกล้องเราไปยืนโอ้โหน่ารักอย่างนี้
<laughs>
อย่างนี้ไม่ได้
เออนะ
นะครับอย่างนี้ไม่ได้
เราซีเรียสหน่อยคือเราต้องทำตัวซีเรียสอะกับเขาอย่าไปเล่นรู้จักยิ้มแย้มกับเขาก็ไม่ได้ถูกไหม
ซีเรียสเลย ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับมาแนะนำ tourist
มาในนาม tourist
ดีที่สุดครับ
อ่า
นะครับ แล้วเท่านี้เขาก็ยังอยู่ในช่วงไม่ใช่ว่าประเทศไทยเราเปิดวีซ่านะครับตอนนี้ ญี่ปุ่นก็ยกเว้น ให้หลายประเทศใน ASEAN เข้าญี่ปุ่นได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกัน
อืมอื
นะครับดังนั้น <coughs> เขาก็ต้องสกรีนคนหลายประเทศด้วยเช่นกัน
อืม
นะครับผมถึงบอกว่าการเตรียมพร้อมควรเตรียมจากประเทศไทยไปเลย
อืม
นะครับหยิบอะไรมาปุ๊บเอามีรูปครับปากกาเล็กๆน้อยๆอยู่ในกระเป๋าพก
อืม
นะครับ
อืม
อะไรก็แล้วแต่พอมันคล่องปุ๊บ <coughs> มันก็จะทำให้ smooth
อืม
นะครับก็จะผ่านออกไป
นี่อันนี้ก็คือเรื่องของ immigration ละ
ใช่ครับ
ในระหว่างอยู่ที่นั่นล่ะคะอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเราควรจะต้องทำตัวยังไงมารยาทอะไรยังไงพวกเมงโมเมพวกคนละภาษานะเออยังไงคะ
ครับ ได้ครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่ใครๆจะมีความคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ย ฉันเคยเดินทางไปรอบโลก
อืม
แต่สำหรับมุมมองผมนะครับภาษาญี่ปุ่น นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงในวัฒนธรรมเขาแล้วเขาก็เรียนภาษาอังกฤษ แต่ความเป็นจริงแล้วผมถามพี่กุสุมาหน่อยว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษได้เยอะใช่ไหมครับหลายท่านในเด็กๆวัยรุ่นทุกวันนี้
อืม อืมอืม อืมอืมมหาวิทยาลัยพูดกับได้ทั้งนั้นนะ
แต่ คนไทยเราก็ยังมีความอายในการที่จะ conversation ไม่ค่อยกล้าพูดเต็มปาก
อ่า
ญี่ปุ่นก็จะมีประมาณนี้ด้วยเหมือนกัน
โอเค
แต่ป้ายหนทางอะไรก็เริ่มที่จะมีภาษาอังกฤษเยอะขึ้น
อืม
ดังนั้นนะครับภาษาญี่ปุ่นผมขออนุญาตพูดขำๆว่า
นะ
คุณเก่งภาษาอังกฤษมาจากที่ไหนไปที่ญี่ปุ่นภาษาอังกฤษคุณทิ้งไว้ตรงนั้นดีกว่า <laughs> อาจจะต้องมีตัวช่วย
เออ
นะครับ เช่นทำการบ้านแผนที่ให้ลึกซึ้งขึ้น
นะคะคุณผู้ชมคะสิ่งละอันพละน้อยที่เราได้รับรู้เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนี้มีค่ามหาศาลทีเดียวนะคะสำหรับการที่ได้สื่อสารกับคนญี่ปุ่นและประเทศญี่ปุ่นต้องขอบคุณคุณป๊อปมากเลยคุณป๊อป
ได้เลยครับ
จาปานานา
ขอบพระคุณมากครับ